ว้าว เก่งมากลูกใกล้จะเสร็จแล้ว โอ้ เก่งจังเลย ต่อเลโก้ มีแบบให้ดูด้วย ว้าว เก่งมากลูก ว้าว สวยจังเลย รถอะไรนี่ลูก
Polizei.
Polizei โอ้ ฮะ รถตำรวจ อันนี้ตำรวจเหรอ ว้าวเก่งจังเลย
Ja.
ต่อแป๊บเดียวเองอ่ะ บราโว เก่งมากเลย อือหือ
โอ้ นี่มีตำรวจนั่งขับรถอยู่ข้างในด้วย ว้าว
Double,
ว้าว
double.
โอเคไปเก่งมากเลยลูกเก่งมาก